มีอะไรต่อพี่หลวงปู่ดูมีไหมหลวงปู่ดู
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ดู่ก็จะมีอันดับแรกมีลูกอม
เป็นเป็นอะไรพี่
อันนี้เป็นลูกอมอ่ะ
อ่า
เป็นลูกอมนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกครับ
หลวงปู่ดูวัดสแกโอ้ดังนะ
ครับผมเป็นลูกอมของท่านดังครับ
อืม
คืออันนี้ได้มาจากพวกกันแต่ก็เสียเงินนะครับพวกกันไม่ใช่ได้ฟรีนะพวกกันก็ต้องเสียเงินเพราะว่าเป็นของที่หายาก
<laughs> ตอนนั้นสร้างเยอะไหม
คือตอนนั้นผมว่าคงไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าหมายถึงว่าท่านจะเก็บไว้เยอะแล้วอาจจะให้ลูกศิษย์หรืออะไรเงี้ยนะคืรับถ้าจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดจากประวัติเขาว่าท่านสร้างแล้วท่านเอาไปขึ้นไปทางเหนือ
อ ม ครับ
ให้หลวงตาม้าเนี่ยเป็นคนแจกด้วย
อืม
นะครับผมก็ได้มาคืออย่างน้อยถ้าหมื่นหมื่นเม็ดผมก็มีหนึ่งในหมื่นนะอย่างนี้ดีกว่า
อืม ประมาณประมาณหมื่นหนึ่ง
สมมุตินะถ้าเกิดท่านสร้างมาหมื่นเม็ดนะครับ
อ๋อแล้วแล้ว
ผมก็มีหนึ่งในหมื่นนะ
มวลสารคืออะไรพี่
มวลสารก็เป็นพวกเกิดเกี่ยวพวกขี้ธูปพวกอะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มาทำรวมกันนะครับ
เอ่อ
แล้วก็ปลุกเสกปลุกเสกอยู่ในกุฏิท่าน
ถ้าผู้ชม ขอขอโทษนะครับ
ครับครับ
ท่านผู้ถ้าท่านผู้ชมอยากอยากทราบนะครับอาจจะอาจจะเอ๊ะยังไม่รู้จักหลวงปู่ดูอยากจะลองถามพี่โจดูว่า ผู้กว้างขวางในเรื่องพระเนี่ยนะ
อ่า
หลวงปู่ดูท่านท่านดังแนวไหนเหนียวคงกระพันแคล้วคลาดเมตตา
ท่านท่านดังในทางแคล้วคลาดแคล้วคลาดมากครับ
นะครับ
ครับ แต่ผมว่าเนี่ยผมมีอยู่สองชิ้นคือหลวงปู่ดู่เนี่ยครับที่ว่า เม็ดลูกอมของหลวงปู่ดู่ กับอีกหนึ่งชิ้นคือแหวน เป็นแหวนนะครับแหวนปอกมีด
อืม อื
ป
มี
สองห้าสองสอง
แล้วนี้ปีไหนพี่
อันนี้ก็น่าจะอยู่ในรุ่นเอาถ้าถามผมว่าปีไหนน่าอยู่ในประมาณสักปี สองห้าลงไป
อื
นะครับ
ม
ก็ไม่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 เก่าแต่ผมว่าพุทธคุณดีนะครับของหลวงปู่ดู่เมตตาดี
ปลุกท่านปลุกเรียกว่าปลุกเสกตลอด
ปลุกเสกตลอดเพราะส่วนใหญ่ท่านทำแล้วท่านจะเก็บไว้ในกุฏิน่าจะปลุกเสกเรื่อย
มี ตอนท่านอยู่พี่โจไปหาไหม
ตอนนั้นอยู่ ผมก็ว่าบาปผมเป็นคนไม่ได้หาพระดังๆอ่ะน้อยจริงๆครับแต่ใส่ว่า
อ๋อ แต่ว่ามีบุญนะเนี่ยมีคนมาให้ตลอดเลย
มีบุญ อ่าได้ประสบการณ์คือ
นะ
คือคือผมเนี่ยเป็นคนเคารพผู้ใหญ่มากกว่า นะครับเจอผู้ใหญ่แล้วก็ยกมือไหว้
อืม อืม
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณตาเนี่ยเขาอาจจะความเมตตาครับท่าน
อื
ผู้ใหญ่เห็นความเมตตาของเด็กเนี่ยอ่ะ
ม
เออสงสารมันอ่อนน้อมถ่อมตนครับ
อ่อนน้อมถ่อมตน อ่ารู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
กราบตลอดใช่ครับ
นะครับ
ยกมือไหว้ตลอดเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้ตลอดครับผมไม่เคยนี่ผู้ใหญ่ก็เห็นใจเอามาฝากเอามาให้อะไรเงี้ย
อืม อืมเฮ้ยเจ้า
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเสียเงินครับแต่น้อยหน่อย
อ๋อ
อ่าสมมุติเขาเช่ากันห้าพันผมอาจจะเหลือห้าร้อย
อ่า
อ่านี่มันเป็นประเด็นเลย
นะ นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับถ้าเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
ครับเป็นประโยชน์ ใช่ครับ
นะครับรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่นะครับ
รู้จักเด็กรู้จักใช่ครับอย่างนั้น
เนี่ยแต่วงการวงการพระเนี่ยนะก็เป็นวงการอย่างนี้นะ
อ่าใช่วงการอย่างนี้ต้อง
รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพ่อ
อ่ารุ่นพี่รุ่นน้อง